นิวรณ์เป็นเครื่องทำกระแสจิตไม่ให้รวมกำลัง ภิกขุทั้งหลาย นิวรณ์เป็นเครื่องกางกั้นห้าอย่างเหล่านี้ ท่วมทับจิตแล้ว ทำปัญญาให้ถอยกำลังมีอยู่ ห้าอย่างอย่างไรเล่า ห้าอย่างคือ นิวรณ์เครื่องกางกั้น คือ กามฉันทะ ครอบงำจิตแล้วทำปัญญาให้ถอยกำลัง นิวรณ์เครื่องกางกั้น คือพยาบาท ครอบงำจิตแล้ว ทำปัญญาให้ถอยกำลัง นิวรณ์เครื่องกางกั้น คือถีนมิทธะ ครอบงำจิตแล้ว ทำปัญญาให้ถอยกำลัง นิวรณ์เครื่องกางกั้น คืออุทธัจจะ กุกกุจจะ ครอบงำจิตแล้ว ทำปัญญาให้ถอยกำลัง นิวรณ์เครื่องกางกั้น คือวิจิกิจฉา ครอบงำจิตแล้ว ทำปัญญาให้ถอยกำลัง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุที่ไม่ละนิวรณ์อันเป็นเครื่องกางกั้นจิตห้าอย่างเหล่านี้แล้ว จักรู้ซึ่งประโยชน์ตนหรือประโยชน์ผู้อื่น หรือประโยชน์ทั้งสองฝ่าย หรือจักกระทำให้แจ้ง ซึ่งญาณทัศนะอันวิเศษ อันควรแก่ความเป็นอริยะ ยิ่งกว่าธรรมดาแห่งมนุษย์ ด้วยปัญญาอันทุพพลภาพ ไร้กำลัง ดังนี้ นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนแม่น้ำที่ไหลลงจากภูเขา ไหลไปสู่ที่ไกล มีกระแสเชี่ยว พัดพาสิ่งต่างๆไปได้ มีบุรุษมาเปิดช่องทั้งหลายที่เขาขุดขึ้น ด้วยเครื่องไถทั้งสองฝั่งแม่น้ำนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ กระแสกลางแม่น้ำนั้นก็ซัดส่าย ไหลผิดทาง ไม่ไหลไปสู่ที่ไกล ไม่มีกระแสเชี่ยว ไม่พัดสิ่งต่างๆไปได้ นี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุที่ไม่ละนิวรณ์อันเป็นเครื่องกางกั้นจิตห้าอย่างเหล่านี้แล้ว จักรู้ซึ่งประโยชน์ตน หรือประโยชน์ผู้อื่น หรือประโยชน์ทั้งสองฝ่าย หรือจักกระทำให้แจ้ง ซึ่งญาณทัศนะอันวิเศษ อันควรแก่ความเป็นอริยะ ยิ่งกว่าธรรมดาแห่งมนุษย์ ด้วยปัญญาอันทุพพลภาพ ไร้กำลัง ดังนี้ นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้